สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Isuzu TFR นะคะ คันนี้ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา รถบ้านแท้ปี สามหก ค่ะ สภาพตามในรูปเลยนะคะทุกท่าน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เน้นเข้าไร่เข้าสวนบรรทุกของนะคะ เครื่องดีคัสซีสวยพวงมาลัย power แอร์เย็นค่ะพร้อมใช้งานนะคะ มาในราคาไม่แพงตามสภาพตามราคาเลยนะคะทุกท่าน มีเล่มเอกสารครบค่ะ คานหน้ายังสวยอยู่นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สภาพเดิมๆใช้งานได้ปกตินะคะทุกท่าน ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะไปใช้งานกันนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้ติดต่อดูรถได้ที่โพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ ติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดวันเวลาเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ